พูดขึ้นมาอย่างนั้นนะครับ พี่พี่น้ำแกก็เลยกดตามปรากฏเปิดได้จริงๆมันเข้าไปที่หน้าบันทึกข้อความอะครับมันเป็นคลิปเสียงสารภาพของพี่เอิญ
อืม อืม
บอกให้ฟังว่าพี่เอิญได้ มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพี่ต่อ
อ๋อแฟนพี่น้ำ
พี่น้ำตั้งแต่บ้านที่ไปรีโนเวทกันครั้งแรก
อ่า
แล้วปรากฏพี่เอิญท้องครับ
อ๋อ
พี่ต่อตัดสินใจให้พี่เอิญไปเอาเด็กออก แล้วปรากฏว่าทะเลาะกันพี่ต่อผลักพี่เอิญล้มทำให้พี่เอิญแท้งลูกในท้อง แกเลยไปหาหมอทำของใส่ให้พี่ต่อแกตายไปเลย
อืม
แล้วก็โดยการทำหมอผีคนนี้ก็เลยไปทำของเอาสารเก่ามา
อ่า
แล้วไปไว้บ้านหลังสุดท้าย
อ่า
ไปไว้บ้านหลังสุดท้ายแล้วก็ทำพิธีกรรมทั้งหมดสาปแช่งบ้านหลังนั้น
อ่า
แต่คนที่มารับผลกรรมคนแรกคือแม่ของพี่ต่อต่อมาก็คือพี่ต่อ
ใช่ เออ
ส่วนพี่น้ำ พอแกรู้เรื่องพวกนี้ทั้งหมด คือใจมันแตกไปหมดแล้วครับทั้งเพื่อนที่สนิทกันมา แม่ของพี่ต่อที่เหมือนแม่แท้ๆของตัวเองและพี่ต่อที่มาทำอย่างเงี้ย
อืม ครับ
พอแกก็เลยแบบอขอแยกทางกับพี่ต่อหลังจากนั้นเนี่ยบ้านหลังเนี้ยแกบอกแกขายตัดราคาเลย
อืม
ปรากฏว่าก็มีคนนะครับ มาติดต่อแกบอกแกยืนอยู่หน้าบ้านบอกว่า ให้พระอาจารย์นั้นทำพิธีล้างอาถรรพ์บ้านหลังนี้แล้วนะครับแกบอกว่า
อืม
ถ้าบ้านหลังเนี้ย ใครมีวาสนาก็ให้ได้ไปแล้วกันเอาไปเลยเดี๋ยวให้ราคาถูกเลยขอเย็นนี้นะ เพราะแกจะไปอยู่เมืองนอกแล้วยังไม่ถึงตอนเย็นเลยครับมีพี่ทหารคนหนึ่ง มาดูบ้านหลังนี้แล้วเอาเลย
อืม เหรอ
ซึ่งเป็น คนที่เชิญผมไปจัดฮวงจุ้ยที่บ้านหลังนี้แหละครับ
อ๋อ
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากครับ
โอ้โหพี่นโม
รอบนี้โหด
น่ากลัวขนลุกว่ะ